มันเป็นหนังอีกเรื่องนะครับที่ในตัวอย่างเนี่ยมันน่าดูมากๆแต่พอได้ไปดูจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนะครับถ้านำไปเปรียบเทียบกับไตรภาคแรกเนี่ยสู้ไตรภาคแรกทั้งสามเรื่องไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไตรภาคแรกเนี่ยมันมีความเข้มข้นของเนื้อหาแล้วเนื้อหามันเนี่ยดุเดือดมากๆมันลุ้นระทึกอยู่ตลอดคือต้องบอกเลยว่าการดำเนินเนื้อเรื่องของภาคนี้มันค่อนข้างเน้นไปที่ดราม่าดราม่าเยอะมากๆมันเหมือนเป็นหนังวานอนดราม่าครับมันฉากแอคชั่นอะไรที่ดุเดือดที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนน้อยจริงๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเองนะครับซึ่งเนื้อหามันดำเนินแบบมันเฉยๆสนทนากันเยอะเป็นปรัชญาเจตจำนงต่างๆของซีซ่าแล้วก็ความคิดอคติทัศนคติของมนุษย์แล้วก็วานอนที่มันแตกต่างกันวานอนก็อยากจะมีโลกมีชีวิตมีที่อยู่เป็นของตัวเองมนุษย์ก็ต้องการที่จะกลับมายิ่งใหญ่กลับมาครองโลกเหมือนเดิมหลังจากที่มนุษย์เนี่ยถูกวานอนยึดมาได้ประมาณ สองถึงสามร้อย ปีนะครับตามเนื้อหาหนังที่เขาบอกเอาไว้แล้วขอเสริมนิดนึงนะครับไอ้ฉากแอคชั่นที่มันน้อยเนี่ยมันน้อยจริงๆนะครับและรวมถึงตัวพระเอกของเราอย่างโนอาครับที่เขาเป็นพระเอกที่ไม่ได้สู้เก่งนะครับแต่เขาปีนเก่งเขาหนีเก่งเท่านั้นครับถ้าเขาปีนไม่เก่งหนีไม่เก่งเขาคงตายไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะครับถ้าเขาไม่ใช่ตัวเอกเนี่ยบทเขาคงจบไปนานนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับดราม่าเนี่ยที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นฉากการตายของราก้าครับลิงอุราอุตังผู้ที่รักษาคำสอนและเจตจำนงที่แท้จริงของซีซ่าไว้ได้ถ่องแท้ที่สุดครับเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคาดหวังและก็ชื่นชอบมันเพราะมองว่ามันน่าจะเป็นคู่หูโนอาของพระเอกภาคนี้ซึ่งเราก็ไม่นึกว่าจะเอาตัวละครมันมาฆ่าทิ้งตั้งแต่กลางเรื่องนะครับซึ่งเราเห็นราก้าบักลิงส้มเนี่ยได้จากตัวอย่างแล้วก็โปสเตอร์นะครับซึ่งเราคิดว่ามันจะต้องเป็นตัวละครหลักแน่ๆที่น่าจะอยู่กับโนอาพระเอกของเราเนี่ยไปจนสุดทางจนจบเรื่องสรุปสุดท้ายมาอยู่แค่ครึ่งเรื่องครับแล้วตอนแรกไม่นึกว่าจะตายด้วยซ้ำคิดว่าจะกลับมาช่วยตอนหลังสรุปตายจริงเป็นตัวละครที่รู้สึกเสียดายครับไม่อยากให้ตายเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครดีครับที่อยากให้อยู่ต่อไม่สมควรตายจริงๆนะครับแล้วก็ตัวร้ายของภาคนี้ก็บ้าอำนาจครับแล้วก็บิดเบือนความสอนตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่ครับบ้าอำนาจบ้าพลังบ้าความรุนแรงแล้วก็เป็นไอ้พวกที่พูดอะไรแล้วไม่ฟังครับเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะครับเหมือนอยู่แต่ในกะลานะครับความคิดมันก็คืออยากให้วานอนเนี่ยวิวัฒนาการเอาง่ายๆมันอยากเป็นใหญ่แหละมันอยากครองโลกอ่ะเอาง่ายๆมันไม่อยากให้มนุษย์ที่หลงเหลือหรือผู้ชีวิตที่หลงเหลือรอดเนี่ยกลับมาสู้มันได้นะครับ ถ้าผมชอบที่สุดฉากแอคชั่นในหนังนะ ผมชอบตอนจบสุดแล้ว แอคชั่นการตายของไอ้พ็อปซิมัสเนี่ยแหละ พอพูดชื่อมันนะ ออตติมัสแม่งลอยมาเลย ชื่อแม่งคล้ายมากแบบพ็อปซิมัสกับออตติมัสคือแบบ แม่งพยางค์แม่งเท่ากันด้วยนะ ชื่อชื่อเหมือนกันมัดมัดอย่างเงี้ย ซึ่งการตายของมันเนี่ยก็คือ โดนเหล่าวานอนของโนอาห์พระเอกเราเนี่ยสามัคคีกันนะครับ ก็คือดังคำพูดเลยวานอนอยู่ร่วมกันแข็งแกร่งครับ ก็เลย เขาเรียกว่าประสานเสียงกันอ่าเพื่อเรียกอินทรีของที่เหล่าเผ่าโนอาห์เขาเลี้ยงกันนะนะเผ่าอินทรีเขาเลี้ยงกันก็เรียกมาจิกกัดแม่งตายห่าครับ ตกเหวไปเป็นฉากตายที่แบบ สะใจมาก ผมไม่เคยดูหนังเรื่องไหนแล้วผมรู้สึกสะใจกับการตายของตัวร้ายขนาดนี้เลย มันเป็นตัวร้ายที่แบบมันบ้าอำนาจแล้วมันกดขี่ประชาชนราษฎรของวานอนมาเยอะแล้วอ่า ถึงเวลาที่มึงต้องชดใช้กรรมอ่า มึงมึงตายได้แล้ว มึงพอได้แล้วนะครับ เอาคนที่เขาคู่ควรเหมาะกับเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย ขึ้นมาทำซะจะดีกว่านะครับ คนที่เขาทำหน้าที่ได้ดีกว่านะจุดๆนั้น นะครับ เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะ ถึงว่าเนื้อหามันจะเฉื่อยช้าหรือว่ามีคนหลับในโรง แต่ก็เป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่ ซี จี ดีมากๆ ไม่แพ้อวตารเลย เหมือนมาก เหมือนจนคิดว่าแบบ เฮ้ย มึงเอาลิงจริงมาเล่นมาเนี่ย คือแบบแสงเงาอะไรดีมากจริงๆครับ ซี จี ดีมาก แล้วมันก็ไม่ได้เป็นหนังที่ถึงขั้นห่วยขนาดนั้นอ่ะ ผมก็ให้ เจ็ดจุดห้า ถึงว่าเป็นหนังที่ดีระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้แย่ที่สุด แล้วก็ไม่ได้ดีเลิศระดับที่จะให้ แปดถึงเก้า คะแนนนะครับ เอาง่ายๆว่าก็ บูน้อยไปหน่อย แอคชั่นน้อยไปหน่อยนะนะครับ นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอบที่ล้านแปด สวัสดีครับ